วิ่งวิ่งวิ่งนวลจันทร์วิ่ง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 นวลจันทร์แล้ววิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเอาเร็วเร็ววิ่ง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 
เอาเลยคุณ
อ่ะ โอเคครับทุกคน นะอ่างเก็บน้ำคลองตอนอุดิตนะครับทุกคนอันนี้ก็ผมพาทุกคนมา ในฟิชชิ่งนะตกปลาตอนกลางคืนนะครับทุกคน ก็เป็นนวลจันทร์นะ เดี๋ยวลองดูว่าคืนนี้จะโดนอะไร จะโดนกี่ตัวครับทุกคน หรือว่าเราจะโดน มดง่ามกับอะไรอะ
แมงมอด
แมงมอดไม่ใช่มดมดง่ามกับอะไร <laughs> โอเคหรือว่าจะโดนมดง่ามหรือจะโดนนวลจันทร์ครับทุกคนโอเคไปดูกันลุย
ไม่หูแล้ว
น้ำใส่กริบเลย อืม ว้าวมือปีนขึ้นเลย เดี๋ยวโดนมีตอมีอะไรเอาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อ ปั๊บเขาให้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่น้ำลงมาหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยสวยสวย รัก
ดูอะไร
รัก
อืม เจอแน่คืนนี้มดคันไฟ นะหมายใหม่อย่าลืมทุกคน พกมาด้วย คืนนี้เต็มเต็ม
อืม
โอเค
จัดดีๆไม่ใช่
<laughs> เพลงหล่อๆ
โอเคครับทุกคน ก็เหมือนเดิมเหม็นบูดป้ายเหลืองผสมน้ำใช้ได้เลย วันนี้ผมเป็น ตะขอบนเป็นไส้ไก่ กับ มันหมักเขียวนะใส่คู่กันเลย ดูครับทุกคน โอเคโอ้ วันนี้ผมเป็นตะกร้อเบอร์เล็กนะ ก็ตัวเบ็ดเบอร์เล็กติดมือเลย นะครับเป้าหมายเป็นนวลจันทร์นะ ไซส์แว้นโลถึง ไม่น่าเกินสี่โลนะครับทุกคนโอเคไปลุยเหยื่อกันเลย เดี๋ยวผมก็จะสี่โลก่อนนะ เราไม่ไม่ผสมน้ำทั้งหมดนะครับทุกคน ค่อยๆไล่ไปทีละเหยื่อละชุดทีละชุดทีละชุดนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ นะครับ ใส่น้ำไป แล้วก็คนไม่บีบนะทุกคนถ้าบีบแล้วมันจะเป็นก้อนนะครับทุกคน คนประมาณนี้ โอเคกะให้มัน พอปั้นได้ โอเคเพิ่มน้ำ คน เริ่มมาเริ่มมาแล้วครับ อ่ะเริ่มเหนียว โอเคนี่ตัวเหนียว ตัวเหนียวใช้ได้ทุกคน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวผง นะ ควักขึ้นมาจากด้านล่างนะแล้วก็มาตีให้เป็นผง ประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวเหนียว โอเค ข้างในเหนียวนะข้างนอกกรอบเหมือนเดิมทุกคนโอเคไปลุยกัน โอเคทุกคน นวลจันทร์ไม่แมงนะครับก็ กินน้ำลึกประมาณสี่เมตรนะ กินไกลกว่ายี่สกนิดนึงนะแต่ก็ใกล้ๆเคียงกัน ยี่สกก็กินน้ำลึกประมาณสามเมตรเนาะ ตีออกไปนี่ก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตรประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคไปดูกัน ผมนับหนึ่งถึงสี่ให้ถึงพื้น โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคสวยงาม ถึงพื้นโอเคทุกคนไปลุยกัน ไป เรื่องของกูมันพัน
เห็นละ
โดนเดิน ตัวแรกทุกคนมาดูกันตัวอะไร ลึกแม่น่าจะวีดนะ
ตะเพียนเนาะ
มีตะเพียนแน่นอน โอ้ยมีมีใหญ่พอปิ้งได้เลยเนี่ยตัวนี้ เตรียมน้ำปลาเลย ไอ้โชกุนก่อไฟ
<laughs>
ก่อไฟเลยมึงอะ แล้วกูทำหลุดข้างหนึ่ง
ปลาอะไรอะ
ตะเพียนน้อยตะเพียนทองน้อย กินเลยวะเนี่ย มันหมูด้วย
ปลาไหนไปไหน
ทุกคน
ลุงพูดเล่น
ตัวแรกมา ตะเพียนทอง มันมาเขียวทุกคน สวยงามไปดูกันต่อ แม่ ได้ลุ้นได้ลุ้น มึงมาถ่ายปลาสิ เฮ้ยทุกคน ตะเพียนไซส์ใหญ่เลยจัมโบ้เลยทุกคน นะ คือ ยางไข่นะ
อืม
เฮ้ยสวยงามทุกคน นะ
ไหนเห็นลุงด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ ตะเพียนตัวนี้นะมีโลแน่นอนผมว่า
ควาน
มันมาเขียวทุกคน โอ้ สวยงาม เฮ้ย ไปดูกันต่อลุย ปลาขึ้นเหรอ มาแล้วมาแล้ว
ที่ตักมายังอะ
มาแล้ว ไปยัง
หายละ
สวยงามทุกคนนะ มีไซส์ยี่สก ก็ มี ยี่สกนะครับทุกคน
วันนี้
สี่ทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้วเนี่ย นะน่าจะมี ห้าหกตรงนี้นะครับทุกคนได้
แล้วมากินกลางคืน
เปิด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 นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองอันไหน
อ่า พันกัน วางวางนี้จะพันอย่างนี้ นะตักเอาเลย เห็นด้วยอยู่เนาะเธอ
อืมเห็นดู อืม
โอ้ย นะ เออ
อืม
เอาคืนนะทุกคน
อืมอืม
น่าจะมี หกได้เนาะ
อืม
จะมีหกโลแน่นอน
กินอะไรนะ กินอะไร
ไม่ใส่ไส้ไก่กับมันหมูสองอย่างหลุดแล้ว โหเบ็ดขาดจะขอขาดแล้ว แต่ขอบนไส้ไก่แต่ขอล่างมันหมูอะ ไม่ได้ใส่โฟมในตอนคืนอะไหม
อืม
ขอล่างกินมันกินมัน
กินมัน
คือ
จะเข้าไปนอนในเต็นท์นะ
เอาเอาเอา เดี๋ยว
ดูสู้ยังไม่หยุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทรหดมากกลางคืน
เออ เห็นอยู่เนาะเธอ
เห็น
ไหม ขาดเลย ดีนะเข้าสวิงก่อน ใส่สายเล็กทุกคนนะ พี อี เป็นสี่สิบเนาะ ตักเข้าสวิงขาดเลย ว่าพันกันมาบนนู้นนะ
ดีว่าไม่ขาดเนาะ
ไม่รู้พันทางไหนไม่รู้นี่ กำลังหลับเลย <laughs> โอ้โหแม่ มาไงวะ ตาม กะว่ามา สอยนวลจันทร์สักหน่อย โดนนี่สกล่อเลย นี่อะไรเนี่ย เบ็ดเล็กด้วยนะฝั่งนี้ทุกคน
อืม
แต่ก็ไม่เล็กมากก็ถือว่าพอได้เป็น จีนุ เบอร์สี่นะเกี่ยวมัน แต่ขอล่างเกี่ยวไส้ไก่ครับทุกคน อ่าไม่ใช่ อันนี้มันเอองั้นแต่ขอล่างนี่เป็นไส้ไก่สลับกัน เออเอา
สรุปแล้วกินอะไร
ไม่รู้อะพันสลับกันมั่วทั่วเกี่ยวกันคืน เดี๋ยวดูสิติดปากอยู่เดี๋ยวรู้กันไป ดูกัน เข้าสักฝูงนู้นเนี่ยคืนนี้เนี่ย เดี๋ยว หมดเลยดูไฟแบตนี่ ใส่เห็นมืดมาก โอเคทุกคนนะ มี โอ้โหหกเจ็ดขีดแน่นอน ตะเพียนทองใหญ่ ไม่น่าเชื่อใหญ่ขนาดนี้เพิ่งเคยเห็นครับทุกคน นะถ้าได้ตัวน้อยๆต้องปล่อยก่อนละ ให้มันใหญ่ก่อนเนาะให้มันโตก่อนโอเคไปดูกันต่อ
ป้าก็เอาไปเลี้ยง
ควีนควีนควีนนวลจันทร์ควีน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 นวลจันทร์แล้วควีนควีนควีนเร็วเร็วควีนควีนควีนเอาเร็วเร็วควีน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 
เอาเลยคุณ
อ่ะ หมุนค่อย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 ไม่ต้องแรงแรงค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยมาค่อยมาค่อยมาถูกคุณเอาที่ไอ้
สวิงสวิงสวิง
สวิงมาสวิงมา
มา
จับดีๆไปยืนใกล้ๆน้ำก็ได้ ค่อยๆหมุนมา ค่อยหมุนมาค่อยหมุนมา โดนโดนทุกคนโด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 น ช่างภาพมาช่างภาพมาแต่งไหม ค่อยหมุนมาจับทิศทางด้วยไปนู่นแล้วไปนู่น เห็นไหมเห็นไหม ไม่ไม่ไม่ โอเคไปไปน้ำไปเสียงน้ำเลย อ่าอ่ามา เดี๋ยวเช็คเช็คเช็คก่อนโอเค ไปอ้อมอ้อมไปฝั่งนี้ อ้อมไปฝั่งนี้ข้ามเอ็นด้วยข้ามเอ็น คุณด้วยข้ามเอ็นด้วยหมุนหมุนอย่าให้ย้อนอย่าให้ย้อนสิอย่าให้ย้อนสิ อ่าหมุนตลอด ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วข้ามไปฝั่งนู้นข้ามไปฝั่งนู้นข้ามไปข้ามไป ข้ามไปข้ามไป อ่าอ่า
ไอ้คิม
หมุนนี้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกินแล้วเราหน่อยโอเค
ก่อนก่อนก่อน
จับไว้จับไว้
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะหมุนไปหมุนไป ดูนะมันจะเข้าช่องไหนนะ ดู
อุ้ยยี่โคกใหญ่ลุงคิม
อ่าอ่าหมุนมาดึงหมุนมา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดตรงนี้นะ อ่ะดึงมา ไม่ต้องดึงแรงไม่ต้องดึงแรงโอเคดึงพอดีพอดีขึ้นเดี๋ยวขึ้นใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งตักนะเดี๋ยวเราปลาหมดแรงก่อนนะ เอาดึง อันนี้ลอดลอดเข้าไปลอดเข้าไปลอดลอดไปดึงหมุนหมุนอย่าให้เอ็นหย่อนด้วย ลอดลอดไปเดินลอดไป ลอดไปลอดไปอ่าอ่าอยู่อยู่นี้อยู่นี้ ลอดไปลอดมาลอดไปลอดไป โอเค อ่าตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ อ่าตั้งไว้ตลอดตั้งไว้ตลอด มันจันใหญ่มันจันใหญ่
นี่จ้าเหรอ
อ่าอ่า
ดูไม่สนใจ
ใจเย็นใจเย็นมันจะตุ่มละ เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง รอให้มันหงายท้องแท้ๆก่อน โชกุนมาถอยหลังมาก่อนอ่าโอเค อันนี้อันนี้เห็นไหมจ๊ะหรือว่าชัดดีไหม อ่าอ่าโอเคดึงไว้ดึงไว้ควีนเลี้ยงไว้ก่อน ประคองไว้ หมุนมาหมุนหมุนควีนหมุน อ่าหมุนมาอ่าหมุนมาหมุน หมุนหมุน อ่า หมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วย อ่าค่อยๆเลี้ยงมาอ่าดึงเข้ามาด้วย อ่าโชกุนมึงอยู่ตรงนั้นไม่ถูก นี่ตรงนี้ใกล้ๆน้องควีนนี้ อ่างั้นพอน้องควีนลากเข้ามาก็โชกุนตักนะ
ป้าจะเก็บก่อน
ตักได้ไหม
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวมันจะสะบัดมันจะสะบัดไอ้ปีนมันจะสะบัดเบ็ด
เหี้ย ตักเลยนะ
ตักสิ เออ <laughs> ไป นั่นนะ มีสี่ห้าโลมีสี่โลขึ้นทางนี้สี่ทางนี้ว่างอ่ะ แล้วเนี่ย ระวังเบ็ดตรงขาเนี่ยโอ้โหมันหนักนี่หว่าเฮีย
เชี่ยโอหนัก
เนาะ มีห้าโลอ่ะทุกคน โดนอะไรไส้ไก่ไหมไส้ไก่ไหม
ไส้ไก่
วัน
ไส้ไหมหรือว่าโดโฟม
ไส้ไก่ไส้ไส้ไก่
โอเค เดี๋ยวนะ
ใส่นะจับ
โอเคทุกคนนะ
ยกยก
ลองจับตัวนี้มี
ยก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 มันจะร้อนยกเลยยกเลยไม่ร้อนเร็วมันไม่ร้อนเร็ว
ห้านะผมว่านะ ประมาณสี่ห้าได้อยู่
โอ้โห
อ่ะ
เสื้อไหม้หมดเลย นะสามอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่
สวยงาม นะ ห้าโมงเช้าตีกินเลย
สามสองหนึ่ง
โดนไส้ไก่ครับทุกคน
ยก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 
เหม็นบูดไปเหลืองทุกคน
วาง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 
โอเคเดี๋ยว ปิน อ่ะ
วาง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 
ทำอะไรกันต้มมาม่าเหรอ
เมมบุเอาเอาเมมบุญให้หน่อย
เอาเอา เอาเป็นบูดให้หน่อย
พัตเตอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวทับถุงปุ๋ยมันจะยิ่งกว่านั้นอีก มา โอเคครับทุกคน นะ
โอ้โหส้ม
สวยงามโอเค ไปดูกันลุย โอเคทุกคนนะ ส่งงานคลิปนี้ครับทุกคน ก็มี สองตัวนะ ยี่สกก็ไม่ได้ช็อตให้เห็นกันเลย สกนะครับทุกคนน่าจะมี หก นะครับทุกคน อ่ะหกแน่นอนตัวนี้ นะครับทุกคนเป็นตัวผู้ ยาวมากแข็งแรง นะตัวนี้กินเที่ยงคืนนะครับทุกคนเหม็นบูดนะครับกับมันหมักเขียวนะตัวนี้นะ ตัวนี้ สวยงามก็อีกตัวทุกคน เห็นไหม เป็นนวลจันทร์นะ นะ มันกินกลางวัน
อืม
ไม่ให้จับด้วย <laughs> มัน นะตัวนี้ก็น่าจะมีสี่ห้าสี่ประมาณสี่ครับทุกคน สี่กว่าๆนะครับสวยงาม โอ้ โอเค ก็ สนใจใช้เหยื่อเหม็นบูดนะครับทุกคนก็ติดต่อที่ Facebook ตรงนี้นะครับ ก็สนใจเข้าหมายติดต่อที่เบอร์โทรของลุงเกดได้เลยโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนี่ก็เป็นปลาน้อย สวยงามตะเพียน โอเค ไป ลุยไป ไล่อย่างนั้นเนี่ย เก็บเก็บ นี่นี่ เอ๊ะ อะไรของมึงวะ เออ โอเคถ่ายตามมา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 
อืม เอ็นพูดนะเอ็นพูดมาตั้งอย่างนี้
ไปขึ้นเรือเลย